สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูผมพอผมปลูก ต้นมะยมชิดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ต้นมะยมชิดที่ผมปลูกนะครับนี่ปลูกปีแรกนะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือปลูกปีแรกครับ มะยมชิดนี่จะเป็น พืชที่ทนแล้งนะครับท่านผู้ชม คือที่ผมปลูกนี่ผมทดลองบ่ยอมเอาน้ำใส่เขาแล้วครับ ตอนนี้เดือน เมษาแล้วนะครับ นี่ปลูกประมาณครับ เมื่อเดือนพฤษภาที่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่1 ปีนะครับขณะนี้ครับ ผมวันนี้วันที่ 11 เมษา 63ครับ เขาความสูงขนาดนี้ครับ มาพอต้นแหมต้นนะครับที่ผมปลูก นี่คือต้นมะยมชิดที่ผมปลูกไว้ อายุของเขาก็ประมาณสัก2 ปีแล้วครับ นะฮะ มันพอครับ2 ปีนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นจะได้ครับ ผมแผงขาตั้งกำครับ นี่คือ2 ปีครับ นี่ครับนี่ผมปล่อยเลยนะครับ ก็บอกก็2 ปีกึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ที่จำได้นะครับ2 ปีประมาณ6 เดือนประมาณนี้ครับ พอครับที่ผม ปลูกเขาครับ ผมบอกหดน้ำแล้วครับ นี่แหละครับในต้นเขาสูงครับใหญ่ครับ นะครับ ผมบอกเคยหดน้ำหดตาเขาเลยครับ ผมจะทดลองพอว่าเขา ทนแรงก่อนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะทนแรงพอๆกับต้นมะม่วงครับ ต้นมะยมชิดเนี่ยนะครับ ผมมาพอแล้วนะครับ ผมบอกหดน้ำหดตาเขาเขาจะ เติบใหญ่ก็ครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมที่คิดจะปลูก มะยมชิดนะครับ ก็ถือว่า ถ้าปลูกแล้ว จะหดน้ำพ่อง ช่วง ฤดูแล้งก็บ่เป็นหยังครับ1 เดือนก็ หดสัก4 ครั้งก็พอครับ หรือประมาณอาทิตย์หนึ่ง7 วันก็ได้ครับ7 วันก็หดครั้งก็หดหมอกใด ก็ประมาณ1บัวนะครับ7 วันก็ประมาณสัก10 ลิตรก็พอครับ10 ลิตรครับ หรือประมาณ2แกลลอนก็ได้ครับ2แกลลอนที่ สลับใส่ พวกน้ำมันอย่างนี้นะครับ หรือแกลลอนเกี่ยวกับ ขนาดที่แกลลอนที่เขาใส่น้ำยาล้างจานประมาณนั้นนะครับ แกลลอนใหญ่นะครับ ประมาณ5 ลิตรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็กะเอาครับ ถ้าบัวก็ประมาณ10 ลิตรนะครับ ก็ ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับมะยมชิดนะครับ ก็คงจะปีหน้าก็คงจะ เขาคงจะดอกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสูงขนาดนี้ครับ ผมสูง170ครับ ความสูงของเขาก็ประมาณ2 เมตรแล้วครับ ก็มีปุ้นแหมต้นนะครับท่านผู้ชมมาพอได้ครับ ผมทดลองก็นี่ก็ประมาณ2ต้นนะครับ มาพอแล้วครับ ต้นนี้ก็ครับ ต้นนี้ก็รุ่นเดียวกันกับต้น เมื่อตะกี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็ประมาณสูงประมาณเกือบ2 เมตรแล้วครับ นี่ครับผมเคยแต่ผมแต่งกิ่งไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมแต่งกิ่งไปแล้วก็บ่ได้เอากิ่งไปขวางไว้ไหนแล้วครับ นี่ครับ ผมแต่งกิ่งผมก็เอาทิ้งเอาขวางไว้แถวๆ ปื้นต้นของเขานะครับ เพื่อจะ ให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปนะครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมที่จะตัดสินใจปลูกมะยมชิดก็ ปลูกได้เลยครับ ขอโทษแรงครับ <laughs> ยืนยันได้เลยครับผมประสบผลสำเร็จมาแล้วครับ ผมก็ปลูกเพิ่มอยู่ประมาณหลายต้นอยู่ครับ ปลูกแถวแถวข้างสวนยางนะครับ นี่คือสวนยางพาราครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือสวนยางพาราของผมครับ นี่ครับ ผมจะถ่ายทอด นะครับดูรอบข้างครับนี่ครับ พอรอบข้างนี่สวนยางทั้งนั้นเลยครับ360 องศา <laughs> สวนยางผม ปิดมาพอต้น มะยมชิดนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไป บ๊ายบาย <laughs>